สวัสดีครับ ผมอู้ HybridCar นะครับ อ่าวันนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับก็เป็นรถ Toyota Alphard Hybrid นะครับ อ่ารถคันนี้นะครับได้ทำการถอดระบบไฮบริดนะครับ ก็นะครับเวลาถอดเนี่ยจะประมาณนี้เลยรื้อออกแทบไม่เหลืออะไรเลย นะครับ คันนี้นะครับทำการถอดระบบไฮบริดออกแล้ววางเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในเราก็ลืมกัน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำ จะประมาณนี้
หายหมดเลย หายหมดเลย โล่งดีจัง
ครับ
โอเค
ฮัลโหลอ่า อันนี้นะครับเป็นหัวตัดนะครับที่เราเตรียมพร้อมนะครับพอดีหัวตัดเพิ่งเข้ามานะครับ ก็เป็น สองจุดสี่ Minor นะครับอันนี้เป็น คันเร่งไฟฟ้านะครับ อ่าก็ เราจะทำการ ยกนะครับย้ายนะครับระบบเครื่องระบบเกียร์นะครับ แล้วก็พวกชุดสายไฟระบบ เอ บี เอส นะครับอ่า แล้วก็พวกระบบไฟฟ้าพวกสายไฟเนี่ยเดี๋ยวเราดูด้านนี้เพื่อจะย้ายนะครับ เข้าไปติดตั้งในรถ Alphard นะครับ คันที่ว่าทำการถอด ออกรอละ อันนี้เป็นเกียร์ห้า speed นะครับ ตำแหน่งเกียร์จะเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นห้า speed ก็ภายในจะประมาณนี้นะครับเวลาเราตัดมานะครับส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับที่ไม่ไม่ได้ใช้เราก็มีจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับ
อันนี้เป็นอันนี้
อ่าอันนี้เป็นลายไม้ เดี๋ยววิทยุเราจะเปลี่ยนเป็น Android นะอันนี้มันค่อนข้างจะโบราณละเราไม่ใช้
โบราณ
อ่าเป็นรหัสตัวถังนะครับ เอ เอ็น เอช หนึ่งศูนย์ อ่าทีนี้หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว คันนี้ลูกค้า ไม่ได้เปลี่ยนโฉมนะเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับรถลูกค้าที่ทำเสร็จแล้วเปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงไอ้ส่วนไม่เปลี่ยนโฉมอ่าไม่เปลี่ยนโฉมเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเดิมหน้าตาเหมือนไฮบริดเหมือนเดิมอ่าในส่วนที่จะเปลี่ยนโฉมเนี่ยครับคันนี้ทำเสร็จแล้ววางเครื่องธรรมดาลองดูภายนอกก่อน นะครับเดี๋ยวปิดฝาโปร่งก่อน อ่าก็คืออันนี้เดิมทีเป็นไฮบริดอันนี้ได้ทำการเปลี่ยนโฉมเป็น Minor ละ อ่า สติ๊กเกอร์ตรงนี้ก็ยังเป็นไฮบริดอยู่เลย ทีนี้มาดูด้านด้านเครื่องกัน อ่าก็คืออินเวอร์เตอร์มันจะหายไปนะครับ สำหรับท่านที่จะวาง สองจุดสี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอทำเสร็จแล้วอันนี้ลูกค้าทำกับเราไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วพอดีกลับมาให้ตรวจเช็คนะครับ จังหวะมีรถเข้ามาพอดีนะครับเราก็พาชม อ่า คันนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับคันเร่งไฟฟ้าเหมือนกัน ก็ใช้งานด้วยดีครับผมไม่มีปัญหาอะไร อ่าลูกค้าที่ทำก็เลือกเปลี่ยนโฉมนะครับเนี่ยจะมีสเกิร์ตรอบคัน อันนี้รถไม่ได้ล้างขับมานะครับ อ่าแล้วก็ หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนั้นอ่าวันนี้พาชม ในส่วนของลูกค้าที่สนใจนะครับอยากจะซ่อมระบบไฮบริด นะครับหรืออยากจะถอดระบบไฮบริดไม่ว่าจะเป็นวางเครื่อง สองจุดสี่ หรือวางเครื่อง สามพัน เปลี่ยนโฉมไม่เปลี่ยนโฉมนะครับเรายินดีนะครับทำได้ได้แบบนะครับตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้คืออัปเดตนะครับรถคันนี้ที่กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็พาดูหัวตัดที่มาวันนี้นะครับที่มาจากญี่ปุ่นนะครับก็ระยะเวลาทำเนี่ยประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับที่ไม่เปลี่ยนโฉมแต่ถ้าเปลี่ยนโฉมอาจจะช้าทำสีหน่อยนะครับอาจจะประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ยังไงช่วงนี้หัวตัดอาจจะมีการ มาช้าหน่อยนะครับเนื่องจากว่ารถเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มมีน้อยนะครับตัวนี้ก็อยากจะให้ชัวร์นะครับแนะนำนะครับวางมัดจำนะครับในส่วนของตัว สามพัน นะครับ สองจุดสี่ ยังพอมีให้เห็นยังเยอะอยู่นะครับส่วน สามพัน เนี่ยอาจจะต้องหารอจังหวะนะครับสำหรับท่านที่จะใช้รถ Alphard ไฮบริดอยู่นะครับมีความสนใจที่อยากจะถอดนะครับแล้วจะวางเครื่อง สามพัน นะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับหาตัวรถนะครับหรือหรือโทรเข้ามาสอบถามทางเรานะครับเราได้จัดหานะครับหัวตัดนะครับเป็นตัว ไมเนอร์ให้นะครับอ่าแล้วก็เราจะคัดนะครับสำหรับ หัวตัดที่เลขไมล์อ่าน้อยๆนะครับสภาพสวยๆนะครับเพราะว่าเราทำลูกค้าทำให้ลูกค้าเราก็ต้องการให้งานออกมาดีนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าใช้ได้นานๆนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมอู้ไฮบริดก็ฝากติดตามนะครับในช่อง YouTube ด้วยนะครับ YouTube HybridCar หน้าเพจ HybridCar.co.th นะครับ
ฝากกดไลค์
แล้วก็ทาง ทางช่องทาง ไลน์ นะครับหรือว่าเบอร์โทรก็ได้ครับโทรสอบถามดีที่สุดนะครับผม
เบอร์อะไรคะ
ศูนย์ เก้า สาม นะครับ เก้า เก้า ห้า สอง สี่ หก ห้า นะครับ ก็วันนี้ผมอู้ไฮบริดขอบคุณครับ